เอฟเฟกต์
<laughs> เอาวันนี้พากันมานั่งกิน มานั่งดื่มน้ำในเมืองของอันร้านเวียดนามเนาะ อันนี้เป็นอะไร
เจเอาไหม
เป็นน้ำแอปเปิลน้ำแอปเปิลแล้วก็
เจ เจตั้งหนาไหมเนี่ย
มีใส่
เจตั้งหนา
<coughs> เขาเอิ้นอิหยัง
นะถอดออกได้ปะนี่เสือ้
เขาเอิ นใส่บ่
ถอดออกได้ปะเสือเนี่ย จะอ้วก
เอากระถอดไว้ต
โอ้จะอ้วกเด็
ี เออ
โอ้โอ้โอ้จะอ้วกอยู่
เอาทายได้อยู่หรอก <laughs> โอเค อันนี้เป็นผสมกาแฟ ผสมกาแฟ แซ่บดีอร่อยดีอยู่
อืมอร่อยไข่ปลา
อร่อยไหมไหนเป็นยังไง เป็นยังไง
ไข่ปลาเหมือนไข่ปลาแล้วเคี้ยวเคี้ยวแล้วแตกเปาะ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 ไม่เหมือนบ้านเรา
ไข่ปลา เจ้เบาเล่าวก็ได้เด้อ <laughs> เบาอีสานก็ได้
ลืมข้าวฟัง ฟังเยอรมัน
เบาอีสานก็ได้
ฟังเยอรมันเดี๋ยว
มื้อนี้ก็
บันที่นี่มันหลงไทยที่บันโอ้ยสมอง
<laughs> วันนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ ก็เลยพากันมาเดิน ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งแล้วก็มานั่งดื่ม
อืมเจียเต็มเต็มเลย
น้ำ โอ้ย เอาออกมาไว้ตรงนี้เสื่อไหม นี่แม่เสื่อมาพัดไว้ไหนแม่
เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ก่อนทิชชู่ก่อน ยิ่งซุ่มซ่ามอยู่
อันนี้ก็พากันมานั่ง ดื่มน้ำแล้วก็จะไปเดินต่อ อันนี้เป็นกาแฟ กาแฟมันชื่อว่าหยัง ฟลับเพออีหยังนี่ล่ะมันคน
ฮะ ยังเคยจิ ฟับเผยยัง
แซ่บเด้อ
ใช่
อร่อยอยู่ ไอ้มันคล้ายๆกับอันอิหยังเกาะยวนของไอ้นั่นไหม ของอเมซอน แม่นบ่เอิ้นว่าอเมซอนบ่กับกาแฟบ้านเฮาอยู่อั่น
อเมซอน
ปั๊มน้ำมันน่ะ
อเมซอนกับสตาร์บัคบ่
เออสตาร์บัคสตาร์บัค
รสชาติคล้ายๆกันบ่
อันเดียวกันเลย อันที่เขาอัน อันเดียวกันเลยล่ะ เพราะว่ามันเป็นชื่อเดียวกันแม่น อืม อ่ะชิม ตรงนี้ก็ได้
เจมันเจบ่เจมันจะบ่เลี่ยนเด้
เออ
โอเคมันก็จะเลี่ยนกินกับ
<laughs> อหย่าง อันเดียวกันเลย
โอ้ยหนูบ่กินหวานเนาะว่าซั่น
คือในสตาร์บัคเลยอันเดียวกัน ไว้ก่อน คันไปนำห้าง ไปไสก็ช่างไปนำห้างไปช้อปปิ้ง อย่าลืมเด้อ พกเงินเหรียญไปนำหลายๆ <laughs> เหรียญ20เหรียญ50เหรียญ หยังละ ห่าลางหม่องก็ 70 เซนต์จั่งซี้ ให้มีเหรียญ 50 ให้มีเหรียญ 20 เอาไปนำ เหรียญ 50 เหรียญ 20 เอาไปนำ เอาไปหลายๆ เข้าห้องน้ำหลายเทื่อก็จ่ายหลายเทื่อ เพราะว่าอยู่เยอรมันเนี่ย ไปช้อปปิ้งไสก็ซ่าง อยู่ในห้าง ต้องเอาเงินไปหยอดตลอด มันจั่งสิเข้าผ่านประตูเข้าห้องน้ำได้
เจ๊คนนั้น
บ่คืออยู่เมืองไทยเด้ เมืองไทยเข้าฟรีได้เบิดเนาะ
แม่น
ห้างช้อปปิ้งน่ะ โอ้ย ดีสบาย แต่ว่าอยู่นี่เนี่ย โอ้ย เขาเจ้าสิเข้าห้องน้ำ เจ้าต้องหาแล้วเงินเหรียญนะ มานั่งประเดิมให้เพิ่น <laughs> ตอนนี้เรากำลังทำอะไร ฮะ เฮาเฮ็ดหยัง
กินกาแฟแบบหวาน
ๆ กินกาแฟแบบหวานๆ ภาษาเยอรมันไหม
กาแฟ
ภาษาเยอรมัน
กาแฟ
คาเฟ่ แต่ว่าดื่มคืออะไร ดื่ม ภาษาเยอรมัน
ดื่ม Trinken.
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 เออ
Trinken.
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 คันว่าดื่มกาแฟกะ Kaffee trinken.
Kaffee trinken.
เออ คันว่าดื่มน้ำกะ Wasser.
Wasser.
Trinken.
Trinken.
บัดนี้ trinken คือดื่ม บัดนี้บัดยามมันบอกคำว่า wir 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 หมายถึงพวกเรา พวกเรานะ wir trinken.
Wir trinken.
แต่ว่าคนเดียวเด้อบัดนี้ Ich รู้จักไว้ว่า ich Ich หมายถึงตัวฉัน Ich trinke.
Ich trinke.
บ่แม่น ken เด้ Ich trinke. เอาตัว N ออก
ฮะ
เอาตัว N ออก
N.
แทนตัวเราคือ เอาตัว N ออก มันก็จะเหลือตัว E trinke.
Trinke.
Ich trinke.
Ich trinke.
Ich trinke Kaffee.
ตัว N.
เอาตัว N ออกจาก trinken trinken นะ ตัว N มันอยู่ข้างหลัง
มันจะเป็นกลายเป็นคือ
Trinke.
Trinke. โอ้ Ich trinke.
Kaffee.
Kaffee.
Genau.
Ich trinke Kaffee.
เออ เก่งเก่ง เดี๋ยวถ่ายร้านให้เพิ่นนำก่อน น่านั่งเลยล่ะ ไม่ค่อยมีคนมานั่งเลย แต่ว่าก็น่านั่ง คนอาจจะมานั่งดื่มกาแฟเนาะ อันนี้มันเป็นน้ำหวานสำหรับหน้าร้อน แต่ว่าคิดว่ากาแฟเพิ่นก็น่าสิมีอยู่ เพิ่นคือเพิ่นน่าสิติดไว้เนาะ โฆษณาเนาะ นะ คราวนี้เราก็มาดื่มกาแฟเวียดนามกัน มาลองเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด รสชาติยังไง กาแฟเวียดนาม เอาดื่มสิ หอมไหม อ่ะ ลองก่อน ลองก่อน เอาลอง ดื่มร้อนๆ เอา รสชาติ รสชาติเป็นจั่งใด คือบ้านเฮาบ่ แต่ว่ากลิ่นหอมคือบ้านเฮาเลย
คล้ายๆ แต่มันจะขมมาก
ขมมากติแม่ กินจั่งใดเนาะบัด
เจ๊จะไปกินหลายหัวใจสั่นดิเจ๊
โอ้
เจ๊หัวใจจะสั่น
คือขมมากคักแท้
สำหรับคนปวดหัวเวียนหัวดูๆ จะไปกินหลาย
โอ้ รุนแรงมากเลย เป็นไง
เจ๊ขอน้ำตาลไหม
ขอน้ำตาลบ่ ขอน้ำตาล เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เขามีเพิ่มน้ำตาลบ่ เขาบ่มีที่คนที่หยังไง เขาต้องบุฟเฟ่ต์
ต้องให้เขาเอาให้ เดี๋ยวจั่งขอให้เพิ่นเฮ็ดก่อน
ย่างขี้ตมก็ย่างมาแล้วเจ๊
บอกกันยามว่าย่างหิมะ เฮาต้องเอาส้นลงปุ๊บ เอาลงปุ๊บ จั่งซี้ ถ้าเฮาลงจั่งซี้เลยเนี่ย มันอาจสิมื่นตุลุดก็ได้
โอ้
เวลาเดินเราต้องเอาส้นลง บึบ บึบ นี่เอาลงแบบ โอ้ย พากันมาซื้อรองเท้า พากันมาซื้อรองเท้าไปเดินหิมะบนเขา เอา อ่ะ มาเลือกรองเท้ากัน เอาไปใส่ไปเล่นสกีข้างบนภูเขา แต่ว่าตอนเฮาต้องเอาที่มันมีฟันลึกๆ มันสิได้บ่ มันสิได้เหยียบหิมะได้สะดวก ไอ้ว่าเลือกแล้วเลือกอีก เลือกแล้วก็สิกลับบ้านแล้ว พอแล้วมื้อนี้ ป้าเอาคู่นี่ล่ะ กลับได้แล้ว มาโดนแล้วมื้อนี้ <laughs> พอละ ไป ขี่รถเมล์กลับบ้าน สวัสดีค่ะ
อยู่นี่บ่มีห้องน้ำ